สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่วัดร่องเสือเต้นนะครับผม
ค่ะ เป็นวันที่ 4ของเราแล้วเนาะ
ที่4แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ววัดดังนะครับผมไป
ไป
บรรยากาศด้านในกันนะครับ
ค่ะ นี่ขนาดเรามาเป็นวันธรรมดานะคะเนี่ย วันนี้วันพฤหัสนะคะ คนยังเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่คนไทยนะคะ เป็นนักท่องเที่ยวค่ะ ก็แอบดีใจกับที่นี่นะคะ ที่เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากแล้วค่ะ บริเวณ ทางด้านข้างของวัดนะคะ ก็จะมี ร้านขาย เหมือนของที่ระลึกนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าพื้นเมืองนะคะ มีของกินด้วยเล็กน้อย
ขอเชิญคณะศรัทธาทุกท่าน
ไปค่ะ ไปเดินดูกัน
น้ำมันตะเกียง
ไปเดินดูกันครับร้านค้ากันนะครับ ของที่ระลึกครับ ค้าประมาณนี้นะครับ
แม่มาแอบดูผ้าถุงเหรอ
ไปไหว้พระด้านในกันดีกว่าครับ แดดเริ่มแรงแล้วนะ
ไปก่อนแดดจะมา
ใช่ฮะ บรรยากาศด้านในนะครับ ขึ้นไปไหว้ก่อนนะครับ
อานิสงส์ของการถวาย
ในอดีตที่ตั้งของวัดเป็นวัดร้างที่มีเศษซากอิฐโบราณสถาน ต่อมาชาวบ้านมีความคิดริเริ่มที่จะสร้างวัด เนื่องจากชาวบ้านไม่มีที่ทำบุญในหมู่บ้าน จากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่เล่าว่า บ้านเรือนยังไม่มีมากนัก แต่มีสัตว์ป่าจำนวนมากโดยเฉพาะเสือ ชาวบ้านที่ผ่านแถวนั้นมักจะชอบเห็นเสือกระโดดข้ามร่องน้ำไปมา จึงเรียกบริเวณนี้ต่อๆกันว่าร่องเสือเต้นค่ะเมื่อชาวบ้านได้บูรณะวัดร้างจึงได้ตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดร่องเสือเต้นค่ะ วิหารสร้างและออกแบบโดยศิลปินพื้นบ้านชาวเชียงราย ชื่อนายพุทธากาบแก้ว หรือที่คนรู้จักกันในนามสล่านก ซึ่งเป็นศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ค่ะ ด้านหน้าวิหารมีพญานาค2ตัวอยู่คู่กัน ซึ่งเป็นศิลปะที่คุณสล่านกได้นำเอารูปแบบผลงานของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีมาประยุกต์ดัดแปลงในการสร้างค่ะ วิหารเริ่มสร้างเมื่อวันที่ 27 ตุลา พ.ศ. 2548 สร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2559 รวมใช้เวลาก่อสร้างแล้วเสร็จถึง 11 ปี วิหารใช้สีน้ำเงินตัดกับสีทอง ภายในประดิษฐานพระประธานนามว่า พระพุทธรัตมงคลบดีตีโลกนาถ เป็นพระพุทธรูปสีขาวมุกขนาดหน้าตักกว้าง 5 เมตร สูง 6.5 เมตร บริเวณพระเศียรได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และใต้พระพุทธรูปยังมีพระลอดลำพูนจำนวน 88,000 องค์ และแก้วแหวนเงินทองอีกหลายสิ่ง ถูกฝังอยู่ใต้พระพุทธรูปองค์นี้ค่ะและที่ด้านหลังวิหารมีพระพุทธรูปสูงเทียบเท่ากับวิหาร สีขาวองค์ใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ผาหมีนะครับ ใช่ เสร็จสิ้นที่นี่นะฮะอยากให้มานะครับวัดร่องเสือเต้นนะครับ สวยมาก ไปกันเลย
นะฮะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ
ถึงแล้วนะครับผม
เราก็มากันที่ขุนน้ำนางนอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถนะคะ เพราะว่าเราต้องนั่งรถบริการนักท่องเที่ยวไปนะคะ
คนละ20 บาทนะครับเที่ยว2ที่ครับ
ใช่ ก็คือสองที่ก็คือตรงโซนที่เป็นถ้ำหลวงนะคะ แล้วก็ตรงโซนที่เป็นบ่อน้ำสระน้ำมรกตนะคะ ไปค่ะ ไปขึ้นรถสองแถวกัน
ตัว20 บาทนะครับนี่เราสองแถวเรานะครับ
ไปค่ะนั่งรถกัน อันนี้ลงมาจากรถสองแถวแล้วนะคะ ต้องมานั่งรถรางต่อค่ะ คันนี้นะคะรถราง
รางนะครับจับดีนะ
ถึงแล้วนะคะ มาถึงจุดแรกที่รถรางจอดให้แล้วนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นศาล ใช่ไหมคะ อนุสรณ์สถานจ่าแซง ด้วยด้านบน ไปดูกันค่ะ
ไหว้จ่าแซง บรรพบุรุษ อลังการมาก
มีศาลเจ้าแม่ด้วยไม่ใช่เหรอ ใช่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  มีศาลเจ้าแม่ด้วย เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นปากถ้ำเลยนะคะ ไหว้ศาลด้านหน้าแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปดู ด้านบนกันนะคะ
ไปด้านบนกันนะครับ
มากันจนถึงหน้าปากถ้ำด้านบนแล้วนะคะ ตอนที่เรามานี่นะคะ เขาน่าจะห้ามเข้าแล้วนะคะ เพราะว่า มีป้ายเขียนอยู่ด้านหน้านะคะว่า ห้ามเข้านะคะ สรุปนะคะเขาไม่ได้ห้ามเข้านะคะ แต่ว่าวันที่เราไปนะคะ น้ำท่วมถ้ำค่ะ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยปิดไม่ให้เข้าไปด้านในค่ะ แอบเสียดายนิดๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไปเดินชมตรงอื่นกันดีกว่าค่ะ บริเวณซ้ายมือของศาลาก็มีบันไดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูกันนะคะว่ามันมีอะไรอยู่ด้านบนนะคะ อ๋อ ขึ้นมาจากบันไดทางซ้ายนะคะ ก็จะเจอกับอนุสาวรีย์ของจ่าแซมนั่นเองนะคะ
อันเรื่องเขาไปเข้าถ้ำอะไรกันตรงนั้น
ไม่รู้แบบนี้จะหมดแล้วเหรอ
มีอีกถ้ำหนึ่ง จ่าแซมนะครับ โอ้ ได้ หนึ่งชีวิตแลก30ชีวิต30ชีวิต วีรบุรุษจ่าแซมเรานะครับ
13ไม่ใช่เหรอ
เออ13ชีวิต
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าถ้ำหลวงเล่าเรื่องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าด้านในถ้ำนะคะ มีอะไรให้เราดูกันบ้างค่ะ ก็เหมือนเป็น ถ้ำสมมุติเกี่ยวกับถ้ำด้านในนะคะว่า ความลึกความกว้างอย่างไรโถง1โถง2โถง3อยู่ตรงไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้น่ากลัวนะคะ มีไฟตลอดทางเลย โอเค ตรงนี้ก็เป็นทางออกแล้ว ก็เดินออกกันมาจากถ้ำแล้วนะคะ อย่าใช้คำว่ากันค่ะ เพราะว่าเดินมาคนเดียวนะคะ คนอื่นเขานั่งพักกันแล้ว พี่ชาก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ ก็ ภายในด้านในก็เหมือนกับว่าจำลอง เหตุการณ์ของถ้ำใหญ่มาให้ดูนะคะ ว่าตอนที่เด็กๆ13หมูป่าเนี่ยติดตรงไหนอย่างไร เจอโถงที่1ที่2ที่3อยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นอาคาร ตอนที่เขาประชุมแผนงานกันนะคะ เข้าไปดูด้านในดีกว่า เป็น ทีมที่ ช่วยน้องๆตอนนั้นนะคะ ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าภายในด้านในนะคะ สร้างเสร็จหรือยังนะคะ เพราะว่ามีบางส่วนภายในอาคารที่ยังว่างอยู่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปจุดหมายของเราต่อนะคะ ยังไม่ถึงสักทีนะคะ ผาหมี <laughs> ผ่านอะไรก็แวะกันมาตลอดทางเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปากทางเข้าไปสระน้ำมรกตนะคะ มีรถสองแถวมาจอด ให้เราลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินไปอีกประมาณ100 เมตรนะคะ ก็จะเจอ อากาศที่เรามาก็ถือว่า ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ได้อากาศหนาวนะคะ ก็อากาศกำลังดีค่ะ กล้วยป่าเยอะ ใช่ เราขับมาเมื่อกี้มันก็มีอันเล็กๆเลยนะใบตอง
เดินครับเดิน
ร่มรื่นมากๆนะคะข้างใน ต้นไม้เยอะมาก ถึงด้านในกันแล้วสระขุนน้ำมรกตค่ะ ว้าว สวยมากค่ะตรงนี้ น้ำเป็นสีฟ้าเลยนะคะ ถ้าจะไม่ผิดก็สระน้ำนี้ก็เกิดขึ้นจากตอนที่ช่วย13หมูป่าแล้วนะคะ พอขุดแล้วก็ มีน้ำผุดออกมาแบบนี้นะคะ สวยมากๆ ไป หลายร้อยที่จะไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงที่สักที
เอาละครับผมเราจะไปห้องพักกันแล้วนะครับ ที่ผาหมีครับผม ไม่พูดเหรอ
ไม่มีแรง
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนคุณปู่นะครับผม
ใช่ค่ะ
เส้นทางเป็นไงบ้างแป้ง
จะเป็นลมเลี้ยวรถคดเคี้ยวมากค่ะ แต่เดี๋ยวนี้
โยโยโย่
มาสวนคุณปู่ไม่ต้องเดินลงไปข้างล่างแล้วนะคะ มีรถให้เรานั่งด้วยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันค่ะ
ครับไปกันเลย ปาด ลงว่ะ ถึงแล้วครับสวนคุณปู่นะครับ มีดอกไม้ด้วย
นั่นไง มีรถแบบนั้นนะคะ พาขึ้นด้านบนขึ้นลงนะคะ สะดวกสบายค่ะเดี๋ยวนี้ ก็ลงมาถึงในร้านแล้วนะคะ ใครๆที่มาผาหมีก็คงพลาดไม่ได้กับที่นี่ใช่ไหมคะ เห็นมากันทุกคนเลย เราก็เลยพลาดไม่ได้เลยค่ะ ไปค่ะ ขึ้นไปชั้นแรกกันนะคะ นี่เป็นวิวจากชั้นแรกค่ะ ที่นั่งห้อยขาตรงนี้จะไม่มีหลังคานะคะ แต่ส่วนตรงที่มีหลังคาของชั้นนี้ก็มีค่ะ ความสะดวกสบายของชั้นนี้ก็คือจะสั่งอาหารเครื่องดื่ม หรือว่าดูขนมเบเกอรี่ต่างๆ ก็สามารถดูได้ที่ชั้นนี้เลยค่ะ
ขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ
ตรงส่วนที่เราเลือกนั่งนะคะ เป็นชั้น2ค่ะ ไหนๆก็มาทั้งทีแล้วนะคะ ก็นั่งให้สูงที่สุดไปเลยค่ะ จะได้เห็นวิวชัดๆ ชั้นนี้นะคะ ตรงที่นั่งห้อยขามีหลังคานะคะ แต่อาจจะไม่สะดวกเวลาเราลงไปสั่งอาหาร หรือว่าไปเข้าห้องน้ำนะคะ อาจจะต้องเดินไกลนิดนึงค่ะ และในวันที่เรามานะคะ ลมหนาวเริ่มเข้ามาพอดีเลยค่ะ เราเลยได้เข้าใจเลยนะคะว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเป็นยังไง
คุณรู้สึกยังไงครับ กับสวนคุณปู่ครับ
สวยมากๆค่ะ วิวด้านหน้าแบบ มันโล่งเนาะอยู่ตรงนี้แล้วสูดอากาศแล้วมันโล่งมาก
โล่ง
ไม่อยากลงเลยค่ะ แต่ก็ต้องลงแหละก่อนมืดเพราะ
แล้วทางขึ้นมาเป็นไงบ้างครับ
อื้อหือก็อย่างที่บอกแหละว่าต้องรีบลงก่อนมืดแหละ เพราะว่าแบบ ต้องลงก่อนมืด ก็กินกันไปอย่างอิ่มอกอิ่มใจแล้วนะคะ อิ่มทั้งอาหารอิ่มทั้งบรรยากาศนะคะ อาหารอร่อยมากค่ะ ที่เราสั่งมาเป็น อเมริกาโน่2แก้วนะคะ แล้วก็ ตำมะม่วงกับตำปูปลาร้านะคะ อร่อยมาก แล้วก็ สตรอเบอรี่ชีสเค้กโอ้อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ อาหารหลักร้อยเนาะวิวหลักล้านจริงๆค่ะ
โอเคครับผมพวกเราก็ทานกาแฟทานส้มตำเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ส้มตำอร่อยมากครับผม
อร่อยมาก
สั่งอะไรนะ
ตำมะม่วง
ตำมะม่วงแล้วก็ส้มตำอะไร
ตำปูปลาร้า
อ๋อ อร่อยครับผมแซ่บสะใจมาก กับร้านสวนคุณปู่นะครับ วิวหลักล้านอาหารราคาหลักร้อยครับผม วันนี้ ต้องไปที่พักกันแล้วนะ
ใช่ค่ะนี่จะเข้าที่พักนะคะ พักผ่อนด้วยนะคะ
เหนื่อยทั้งวันแล้วโอเคปะไปดูกันต่อครับ
ไปค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องพักนะครับผม ชื่อว่าม่านฟ้าผาหมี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 
ใช่
อากาศเป็นไงบ้าง
ก็ลมเย็นนะคะ แต่ว่ายังไม่หนาวเนาะ
ยังไม่หนาวเท่าที่ควรนะครับ ปกติพฤศจิกาแล้วจะต้องหนาวกว่าตอนนี้นะฮะ
ใช่ ตอนนี้หนาวช้า
ไม่แน่ ดูตอนมืดกับตอนเช้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ห้องที่เราเลือกพักนะคะ ห้องนี้พักได้ทั้งหมด 6 คนนะคะ ราคา 2,600 บาทเนาะ ใช่ไหมประมาณนั้นเนาะ2,800 บาทค่ะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราจะถ่ายคร่าวๆให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ที่พักที่นี่ตกแต่งได้น่ารักมากๆค่ะ เป็นสไตล์ไม้ไผ่เข้ากับธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ แล้วทุกห้องนะคะจะมีระเบียงให้ชมวิวแบบนี้ทุกห้องเลยค่ะ และห้องที่แป้งเลือกพักพักได้ทั้งหมด 6 คนค่ะ ฝั่งที่เปิดประตูเข้ามาจะมี 3 เตียง และทางด้านขวามือจะมีอีก 2 เตียงค่ะ อาหารเย็นของที่พักมีให้บริการนะคะ ทั้งอาหารตามสั่งหมูกระทะหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆก็มีนะคะ แต่ว่าแป้งลืมถ่ายมาให้ชมค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ พี่ชานะคะตั้งใจมากๆค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าๆเลยนะคะ เพื่อมานั่งรอดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ส่วนแป้งล่ะคะ ยังนอนอยู่เลยค่ะ เพราะว่าอากาศดีจริงๆค่ะ เรามาถึงเมื่อวานนะคะ นึกว่าจะไม่หนาวค่ะ แต่ที่ไหนได้ตกกลางคืนมาแล้ว อากาศเย็นใช้ได้เลยค่ะ
กินข้าวกันนะครับ อาหารเช้าของพวกเรานะครับ
ที่ต้องทำเองด้วยนะคะกาแฟที่ หรือมันต้องคนละอันเหรอ ไม่หรอกมั้ง
นี่เราถูกแล้ว ใส่ไปแล้วก็ น้ำร้อนใส่กาไว้แล้วก็ไปเทตรงนู้นเหรอ เทตรงนู้นไง กินกาแฟ บีเฟิล
กินดูที่
มันสดนะ
อันนี้กินพวกอ่อนแล้วใช่ไหมลองพวกเข้มที่มันอยู่ในแก้ว อันนี้คือเข้ม เข้มจ้ะ เข้มเหมาะกับเราก่อนเนาะ พวกอ่อน แม่ไม่ได้กินจะกินไม่เค็ม
เข้มดีกว่า
เข้มดีกว่า
ไอ้มัน เบบี
แม่กินเหมือนกัน เข้มดีกว่ามันก็เข้มเข้มอยู่แล้ว กินมันก็หลายอย่าง อันนี้ นี่อย่างนึง เข้ม
ไม่กปชา
มีชาเขียวเขียวหอม กินนะมันหอมแบบ บอกไม่ถูก เอาพวกเข้มแบบนะ
นี่นะ
ของเขาไม่เข้ม
มานี่ครับ แดดยังไม่ออกนะฮะ มืดตึบ เสียดายไม่มีหมอก เราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม
ใช่
บ๊ายบายม่านฟ้าโฮมสเตย์ ดอยผาหมีครับผม
เราก็ออกมาจาก ม่านฟ้าผาหมีเชียงรายกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาตั้งแต่กี่โมงเนาะ9:40เนาะ จนตอนนี้นะคะถึงจุดชมวิวเขาพลึงนะคะ เขตจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะคะ เขาว่ากันว่าจะแวะกินข้าวนะคะ แต่เรายังอิ่มอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกินอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะถึงบ้านกันกี่โมงนะคะ กินข้าวอร่อยๆกับวิวสวยๆเสร็จแล้วนะคะ
จะหลับอะครับ
<laughs> จะเดินทางต่อหรือจะหลับดีเรา
กลับนะครับผมตอนนี้อยู่ที่เขาพลึงพลึงพลึง
ใช่ค่ะ
อุตรดิตถ์ครับผม
ใช่ ไป
เขาเขตอุตรดิตถ์ประมาณ39
หนู39ไม่ใช่39นะ39
อีกยาวไกล
ไปค่ะ
ครับ
ราตรีนี้อีกยาวไกลไปกันต่อค่ะ
ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายให้ชมต่อแล้วนะคะ เพราะว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันทุกคนแล้วค่ะ เราถึงบ้านประมาณ4 ทุ่มนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 ชั่วโมงนิดๆค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าจะซื้อรถหรือว่าขายรถนะคะ นึกถึง Anucha ซื้อขายรถหรูของเรานะคะ Anucha ซื้อขายรถหรูของเรายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ